ชุมชนหมู่อะไรเนี่ย
ที่ห้า
ขออนุญาต จอมพระรถเบอร์3
2
รถเบอร์3แจ้งว23ชุมชนหมู่5แบบ
เบอร์3 หมู่23ชุมชนหมู่ที่5 1307เบอร์3 724
724เปลี่ยน
พีพีนะครับวัดอีกรอบได้110 110ส่วน71เอ้ยเป็นจุดเป็นส่วน74 power rate 76ครั้ง หายใจ23ครั้งต่อนาที
จอมพระรับได้ไหม
เบอร์398อาการผู้ป่วยอาการซึมลง ผู้ป่วยอาการซึมลงวัดดีรอบที่2ได้110ส่วน74เพา76หายใจ20ครั้ง ขอเจ็บคอขาดรับเลยครับ
เลยจ้า
เบอร์3 23ธนาคารกรุงไทย 1309 828รถกู้ชีพรุ่งรีแจ้ง22อาคาร
เออ
1309
อย่ามาถึงเรือพาเลยตรงเรือ ไม่ติดกันหรอก
เบอร์3แนะนำช้าๆกว่านี้นะครับผู้ป่วยปวดหัวแล้ว
ขอว3ใหม่ครับ724 724รถเบอร์3เปลี่ยน
วสอง
ว3ใหม่ครับ
ผู้ป่วยมีอาการ เวียนหน้ารถหมุนครับ
เนื่องจาก
ก็ตึง